สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Benjy Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้เบนจะพาทุกคนไปดูไหลเรือไฟที่อุบลนะคะ ครั้งนี้นะคะจะเป็นการมาดูไหลเรือไฟครั้งแรกของเบนนะคะ เพราะปีที่แล้วเบนก็มานะคะ แต่ว่าปีที่แล้วเขาไม่จัดนะคะ เพราะน้ำท่วมนะคะ และน้ำก็ไหลแรงมากเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็จัดให้มีการเวียนเทียนออกพรรษาเหมือนเดิมอยู่นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ คือรถเยอะมากเลยค่ะทุกคนแล้วคนเยอะมากๆเลยนะคะ อืม อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะ ที่เราเพิ่งมาถึงกันนะคะ เบนจะมาถึงที่นี่นะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ คนก็อาจจะเยอะพอสมควรเลยแหละไหลเรือไฟลำแรกนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนนี่สวยมากมากๆเลยค่ะ อืม คนเยอะมากเลยทุกคน เพราะว่าอาจจะเพราะเบนมาดึกด้วยแหละ ก็เลยไม่มีที่นั่งนะคะ จะต้องให้ยืนดูเอา สวยมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ฝนก็รินเล็กๆนะคะ ยังรินไม่มากนะคะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นเปลี่ยนสถานที่ถ่ายนะคะ เพราะว่าฝนตกแรงมากนะคะ คือเราก็ไม่ได้เอาร่มมานะคะ ก็คิดว่า เออ ฝนไม่น่าจะตกเนาะ เพราะว่าตอนช่วงบ่ายๆมันตกแล้ว ไม่นึกถึงนะคะว่าจะได้เอาร่มมานะคะ อันนี้จะเป็นลำที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะคุณ เพราะว่ากว่าเบนจะเดินขึ้นมาจุดตรงที่ ที่ไม่มีฝนมายืนหลบฝนเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไหลเรือไฟไปกี่ลำแล้วนะคะ แต่ว่าพอเราเดินขึ้นมาถึงจุดเนี้ย ตรงนี้นะคะ ฝนก็เริ่มซาซาแล้วนะคะ อืม จะบอกว่าเสียดายมากเลยค่ะทุกคน คือฝนก็ตกรินๆนะคะ แล้วก็แบบ แฟนก็เปียกแล้วนะคะ คือเราไม่ค่อยเปียกหรอก แต่ว่าแฟนให้เอาเอาเสื้อมาให้เราคลุมหัวไง แฟนก็เลยเปียกนะคะ ก็เลยไม่ไม่ได้ไปเวียนเทียนนะคะ สถานที่เวียนเทียนก็คงจะเปียกแฉะๆด้วย ก็เลยไม่ได้ไปเวียนนะคะ ก็เลยหาอะไรกินแล้วก็ น่าจะกลับบ้านเลยนะคะ ขากลับออกมานะคะ ตรงบริเวณสะพานแม่น้ำมูลนะคะ รถเขาจอดดูไหลเรือไฟนะคะ แล้วก็คนจุดประทัดนะคะ ก็จะทำให้ รถติดมากๆเลยนะคะ ช่วงแรก ยังไม่จบค่ะทุกคน หิวอีกแล้วนะคะ ก็เลยมาแวะกินก๋วยจั๊บนะคะ ตรงวารินเนาะ ค่ะทุกคนเบนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ